สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันที่วัดหลวงพี่โต้งนะครับ มาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับตำลาวที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมื้อนี้เอาใหม่ขอแก้มือว่าซั่นหลวงพี่ว่ามื้อนี้จังได๋ก็บ่พลาดว่าซั่นนะส่วนสิเป็นจังไดพี่น้องก็เข้ามาฟังกันเบิ่งนำกันเด้อครับที่สำคัญอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหรือหลายๆแชร์ก็ได้นะครับไปไปฟังนำกันครับว่าหลวงพี่มีแนวทางตัวใดฝากมื้อนี้นะครับมาฮอดมาถึงแล้วครับหลวงพี่ท่านก็พร้อมแล้วไปไปฟังนำกันครับ
หลวงพี่
ครับนมัสการ
เจริญพรเด้อ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
โยมพ่อโยมแม่เอาไหมมื้อนี่
ครับ
เอาไหมแต่ว่าโอ้ตัวเลขนี่เป็นมันเป็นจั่งใดล่ะ <laughs> มันคือได้แต่ตัวเก่า
ตัวสัมปทานบ่ครับ
สัมปทาน
มื้อนี้ก็ได้สัมปทานอีกแล้วบ่
หลวงพี่
ตัวเก่าเลยแหละ
เอาจนมันออกคนละหลวงพี่
มันได้ตัวนี้แม่จักสิว่าจั่งใด
อืมก็แล้วแต่เนาะหลวงพี่ก็ไปตาม
แสดงว่านี่ หลวงพี่โต้งบ่ให้ไผได้เนี่ยเอาผู้เดียว
อืม
แม่น
เจ็ดเก้าเจ็ดกับเก้านี่
มันสิมาออกอีหลีบ่วนออกอยู่นี่บ่ซะดิ
วนออกจนได้แล้วหลวงพี่
แม่นมื้อนี้วันวัน
สามสิบ
สามสิบเนาะ
วันที่สามสิบ
มื้อแลงนี่ล่ะจะเสี่ยงเลขใหญ่ก็ได้
อืมเดี๋ยวเอาลาบไปก่อนเรื่องเบาเรื่อง
อืม นั่นบ่ออกวันไหนนี่
สามสิบ
ได้บ่
ได้ดอก
หกเก้า
มื้อนี้แหละหลวงพี่มันสิออก
ออกบ่ออกก็สิออก
นั่งลงปั๊บลอยมาโลดบ่ตัวเก่าหลวงพี่
แม่น
เอาซื้อในกระเป๋าเจ้า
คือมันสิวนเลขใหญ่เลขลาวอยู่นี่บ่แต่เลขตัวนี้ตะดิ
มันพอได้อยู่ดอก
เอาเยอะไว้ก่อน
ตัวเก่า
ตัวเก่ายังวะ
ห้าเจ็ดเก้า
แม่น
ห้าเจ็ดเก้า
ได้ได้แต่มื้อวันพุธกับตัวนี้ดีเนาะ
อืม
แม่น
มาออกมื้อนี้
เปลี่ยนแต่สองตัว
แม่น
คันว่าเลขสัมปทานหลวงพี่โต้งนี่ ต้องจื้อได้แมันบ่ เอฟ ซี นี่
เก้า
เอฟ ซี จำได้
ห้าเก้า
ร้อยมากคือเก่าบ่ครับหลวงพี่
แม่นเอาเอารูดหกเจ็ดก็ได้ วิ่งรูดเจ็ดเด้อมื้อนี้มั่นใจอยู่
ฮะ
แต่ว่ามื้อวันมื้อวันพุธวันพุธนั่นวิ่งรูดรูดเนาะ
ครับ
เจ็ดมื้อนี่
มื้อนี้วิ่งรูดไปที่เจ็ด
เออแม่น
แต่เก่าจับคู่บ่เข้ารูดก็บ่หลุดเนาะ
แม่น
เอาไปป่ะ
สามตัวห้าเจ็ดห้าเก้าแล้วก็เจ็ดสี่เออ เลขลาวมือแรง เอาไปต่อทุนเลขใหญ่มือ ฮื้อ
ที่หนึ่งกุมภา
วันที่หนึ่ง
จางครับ ได้อยู่ดอกเห็น
ได้ลายมือติ
อืม
ผู้เบิ่งก็ได้
เอามือ
เอา
แม่น
นี้เด้อพี่น้องเด้อ
อยากได้ลายมือกับอยากได้เสียงจ้ะ
ก็สิแม่นของแท้แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ตำลาวหลวงพี่โต้งวันนี้
มั่นใจป่ะครับหลวงพี่มัน
ถามว่ามันบ่มันถึงเลขเลขวิ่งเลขสองตัวอยู่นี่
มันวิ่งอิหยังขากล้อง
มันเทิงเลขวิ่งติหลวงพี่
แม่นเลขวิ่งกับมันเลขสองตัวกับมันมื้อนี้
อืม
ว่าวันพุธ
มั่นใจเทั้งสองตัวสามตัว
วันวันพุธน่ะมันหลุดแล้ว
วันนี้มาเต็มเต็ม
แม่น
มือนี้มีเฮเนาะหลวงพี่
มีมื้อนี้เฮแน่นอน
วันนี้มีเฮแน่นอน
ได้ทุนไปต่อรัฐบาลพอดี วิ่งรูดวิ่งรูดเจ็ดเด้อมื้อนี้
วิ่งรูดเจ็ด
วิ่งถ้าผู้มักวิ่งมักรูดรูดเจ็ด
วิ่งรูดเจ็ด
แม่น
หลวงพี่ว่าวิ่งลูดไปที่เจ็ด
ขามโค้งเที่ยวล่ามมื้อนี้มีตัวใดนะครับหลวงพี่
สามตัวเจ็ดห้าเก้าแล้วก็เจ็ดสี่
ครับ
ตัดออกมาก็มีเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าหกเจ็ดหกห้า ตัวเน้นก็
ครับ
ไอตัวเน้นก็เจ็ดสี่ห้าเก้า
ครับ
จัดไปพี่น้อง
โอ้ถ้าแป้งไม่รวยมากเลยมือนี้
เอานิมนต์จับให้เจ้าบาทนะครับ
อ่ะ
เจ็ดห้าเก้า
พิจารณาเบิ่งเด้อ
โอ้ยสัญญาณเป็นยังไงเนาะบัด
มันหนาว
เจ็ดห้าเก้า เลขสัมปทาน
แม่น บ่แน่ล่ะมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้หลวงพี่มั่นใจเนาะค่ะ
แม่น
เพราะว่าวันพุธหลุดไปแล้ว
แม่นวันพุธมันหลุดมื้อนี้ลูกมั่นใจอยู่มื้อนี้
วิ่งรูดไป
เจ็ด
วิ่งรูดไปที่เจ็ด
แม่นมันมีเจ็ดบนเจ็ดล่างก็เลยมักเจ็ด
บ่เบิ่งนำกะ
มักเลขมักเลขติดเจ็ด
วิ่งเจ็ด
แม่น สัมปทานมันสิวนออกให้ได้ล่ะมื้อนี้
อืม
สัมปทานสิออกมื้อนี้บ่จ้า
บ่เห็นโดนแล้วนี่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น ยามใดก็ได้แต่ตัวนี้มันเป็นจั่งใดซะเดะ เลขตัวนี้
ได้ตัวใดก่อนหลวงพี่
เจ็ดห้าเก้าแล้วก็เจ็ดสี่ เลขลาว ตัดออกมาก็มีเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าหกเจ็ดหกห้า ตัวมักคือเจ็ดสี่กับห้าเก้า
นั่งเอาคือเก่าหั่นบ่ครับหลวงพี่
แม่น
นั่งเอามื้อเช้านี่บ่ครับ
แม่น
ตัวเน้นตัวหนักเจ็ดสี่กับห้าเก้า
วิ่งผู้มักวิ่งมักรูดรูดเจ็ดเด้อมื้อนี้ รูดนี่บ่พลาดดอกมื้อนี้
ไปที่เจ็ด
มาแท้บ่ครับพระอาจารย์
มา มาไว้ก็บ่ฟังมื้อนี้
อืมวิ่งเจ็ด รูดเจ็ด
แข็งไม่ลอยคือไว้มื้อนี้
นมัสการครับ
<laughs> เอา มาทีหลังก็ได้นำหมู่อยู่ดอก ทันอยู่
วิ่งรูดไปที่เจ็ด
ท่านคือเก่านะครับพระอาจารย์
วิ่งเจ็ดรูดเจ็ด
อืม
มื้อนี้มีตัวบูปลาหกพวก มาบ่หลวงพี่
เจ็ดมื้อนี้เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดมื้อนี้
เจ็ดบูปลาหกพวกมาเล่นบ่ครับ
แม่นมั่นใจเทิงเลขเลขวิ่งเลขรูดแล้วสองตัวก็มั่นใจงวดนี้มื้อนี้
มื้อนี้
เรื่องเลขหลายแท้
แม่น ว่ามื้อวันพุธมันหลุดแล้ว
มื้อนี้วันศุกร์ต้องเข้าแม่นบ่พระอาจารย์
แม่น
มีเข้าเท่านั้น
แม่น
มื้อนี้เข้าอย่างเดียว เอาคืนอย่างเดียวเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
จัดไปพี่น้องชุดเอาคืนนะครับ
เห็นตัวเลขไปล่ะโยมพ่อ
นั่นอยู่ครับ
บ่
มื้อนี้นั่งขอข้ามโขง
เวลาบ่ทัน ถึง
ได้ตัวใดครับพระอาจารย์
สามตัวก็คือซื้อซื้อติดเจ็ดไว้เลข
ครับ
เจ็ดมาเป็นล้านจริงหลวงพี่
แม่น
เอามื้อนี้เจ็ดมาเป็นล้านเด้อหลวงพี่ว่าพี่น้องเฮาก็ เอาไปพิจารณาเอาเนาะ
แม่นซื้อตามกำลังเด้อ
ครับแคปหน้าจอเลยครับ